เอาละครับ เรียบร้อย โดน โดน โอ้โห โอ้โห ไปครับ ไปจวดจ้าดกันต่อเลยนะฮะ <laughs> พิกัดเดิมนะฮะ นี่นะครับ รอวัดได้เลยนะฮะ พูดถึงนะฮะปลานิลนี้ไม่ใช่ว่ามันจะกินทั่วคลองนะฮะ มันจะกินเป็นบางจุดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกหมายหรือพิกัดได้แม่นยำหรือเปล่านะครับการเล่นสปิลนะฮะมันก็จะดีอย่างเพราะว่าอาการทุ่นมันจะออกไว พอทุ่นขยับเราก็สับทันทีนะฮะ แต่ยัง เราตกหน้าดินนะฮะถ้าเกิดว่าปลามันกินจริงแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ ลากเหยื่อหรือลากไอ้มิดโฟมที่อยู่กับตะกร้อนะ วิ่งไง ยังไงปลายคันก็ไม่กระดิกเราก็อาจจะยังไม่ได้วัดนะฮะแต่ว่าชิงหลิวนี่ ขอให้มันเข้ามากินเหยื่อทุ่นขยับนิดๆเราก็รู้แล้วฮะ วัดครับ โดนไหม โดนฮะโอ้โหปลานิลนะฮะไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ฮะ นี่ ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไซส์ปลาเกลือนะฮะ ก็ถือว่า สวยงามนะครับ <laughs> ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ นี่พิกัดของเราที่อยู่ประมาณนี้ ไซโลนะไซโลจะอยู่ประมาณนี้ ดีนะครับวันนี้น้ำไหลไม่แรง ทุ่นของเรายังสามารถพยุงตัวเองขึ้นมายืนได้นะ <laughs> เอาละครับ นอนเลยฮะทุ่นเราเรียบร้อยเรียบร้อยโดนอีกแล้ว โอ้โหไซส์ตัวเท่ากับเมื่อกี้เป๊ะเลยครับ <laughs> นี่ฮะ <laughs> ไซส์ปลาเกลือไซส์ปลาเกลือ พูดจริงๆนะฮะปลานิลนี่ เอาไปทำปลาตากแห้งนะฮะแล้วก็ ทอดกินนะฮะผมว่าอร่อยกว่าปลาชนิดอื่นเลยนะฮะ ถ้าใครอยากลองชิม ก็ลองไปหาซื้อดู <laughs> จะได้รู้ครับ
Okay.
ไปครับ ลุยกันต่อเลยฮะ สวยงามครับ แต่ว่าไกลไปหน่อย อ้าวจริงๆนะฮะพูดถึง ปลานิลตากแห้งนะฮะ แต่ว่าเวลาน้าฟุกทำน้าฟุกไม่เอาหัวนะฮะก็คือตัดหัวทิ้งเอาแค่ส่วนเนื้อมันนะฮะ แล้วก็ตากแห้งๆนะฮะเอาไปทอด อร่อยมากๆเลยนะครับ หรือใครอยากจะชิมก็มาชิมกับน้าฟุกได้นะฮะว่ามีเยอะครับมีเยอะ เป็นโกดังนะฮะโอ้โหมีการแล้วครับทุนเรา ไม่กล้าวัดนะฮะ <laughs> เพราะว่าอาการอย่างนี้ ส่วนใหญ่ที่เคยวัดนี่ก็ วัดว่าวนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียนน้อยนะฮะ วัดดูสิครับ ดูสิครับปลาตะเพียนจริงๆฮะนี่ฮะ โอ้หลุดไปเรียบร้อยนะฮะโอ้โห ผมบอกแล้ว ถอนพวดถอนพวดอย่างเงี้ยไม่ต้องถามเลยว่าปลาอะไรครับ ปลาตะเพียนนะฮะ <laughs> ไปครับ ลุยกันต่อฮะ ปลานิลไปไหนหมดปลานิลเอ๋ย ไซโลโลมีเปล่าไซโลโล <laughs> นี่ต้องร้องขอแล้วร้องหาปลานิลแล้ว แต่มันขึ้นอยู่นะ มิดขึ้นเลยฮะนะฮะเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ ดอกนี้ ดอกนี้เอาไง จะกินไม่กิน หรือต้องให้ใช้วิชา จริงๆไม่อยากใช้นะฮะวิชา <laughs> เดี๋ยวปลาหมดคลอง <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัดดีครับเรียบร้อยเรียบร้อย หลอกลั่นคันโก่งเลยนะครับผมมา นี่ครับมาอีกตัว กินนี่อย่างกับปลาตะเพียนกินเลยครับเพราะว่าปลามันค่อนข้างที่จะ ไซส์ยังไม่ค่อยแบบ โตเท่าไหร่นะฮะ ไปครับ ลุยกันต่อเลยฮะ พิกัดเดิมครับ แน่ เอาละครับ มัดสิครับ ก็วัดสิครับ มา นี่ฮะ มาอีกตัวที่สวยครับปลานิล เรียบร้อยโอ้โหปลานิลแถวนี้ตัวอ้วนตับเลยฮะ แสดงว่า เหยื่อดีฮะ <laughs> กินเหยื่อดี <laughs> แต่ไม่กินเบ็ด <laughs> กินแต่เหยื่อ ก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็ไม่เกี่ยวแล้วก็คือว่า คลองนี้มันอุดมสมบูรณ์เพราะว่า กุ้งมันเยอะ เอาง่ายๆปลานิลส่วนมากมันก็เลยกินกุ้งกัน มันก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ พิกัดเดิมเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง มันกินเหมือนปลาตะเพียนเลยเข้ามาแบบโฉบเหยื่อ วัดสิครับเรียบร้อยโดน รอกรันคันโก่งอีกแล้ว โหตัวนี้ไซส์ดีเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับ ไซส์ที่สวยเลย พาจับดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย นี่ฮะ ไซส์งามๆอีกตัวนะครับปลานิล สุดยอด ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ แม่ ตอนนี้ก็ปลานิลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะ บันเทิงบันเทิงอีกแล้ว เอาละครับ ถอนขึ้นมาแบบนี้จะเหลือด้วยครับนี่ รอจังหวะนี้มานานแล้ว โอ้โห ไซส์ดีอีกแล้ว นี่ครับ ไซส์ที่สวยอีกแล้วนะฮะปลานิล สุดยอดครับผ้าก็ติดมือเหลือเกิน <laughs> คนจะยกโป้งซะหน่อย <laughs> ไปครับ ลุยกันต่อครับลุยกันยาวๆเลยนะครับ วับ พอเหยื่อตกถึงน้ำนะฮะปรบปลาขึ้นปลึ๊บโอ้โหบอกว่า ฉันรอรับประทานอยู่จ้า <laughs> ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะไหลแรงแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวตกอีกสักพักนึงฮะเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับว่าวันนี้น้าฟุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ มันเป็นยังไง วัดไม่ค่อยจะอยู่เป็นยังไง ขอดูไซส์หน่อยดิโอ้โห นี่ฮะ ไซส์ปลาแดดเดียว โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวก็ คงต้องได้เวลากลับเดี๋ยวจะลองอีก หมายหนึ่งฮะลองอีกทีหนึ่งดูที่ว่า จะมีผลงานหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คงต้องได้เวลากลับแล้วเพราะว่าตอนนี้น้ำคลองก็คือเริ่มค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวเลยนะฮะ ไหลแรงทุ่นแบบจะยืนไม่อยู่แล้วไปครับ มาดูซิครับว่าไม้นี้เราจะ ได้แต้มหรือเปล่านะครับ ว่าตอนนี้เหยื่อของน้าฟุกก็ที่ผสมไว้ก็จะหมดแล้วนะครับ ที่บอกไว้ว่า ผสมตกแค่นี้ก็คือพอนะฮะ ถอนขึ้นมาโอ้โหไม่โดนนะครับ โอเคครับ สำหรับทริปตกสปิวนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาสรุปผลงานกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้น้าฟุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวน้าฟุกจะยกผลงานขึ้นมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวเก็บนี้ก่อนครับ ขันไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูผลปลารวมของทริปนี้กันนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะ เดี๋ยวนะฟุกจะยกขึ้นมาให้ดูเลยนะครับผม ดูกันให้เต็มเต็มเลยฮะ <laughs> โอ้ โอ้ อ๋อ มันไม่ธรรมดานี่นะ อึ๊บ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะฮะนี่ฮะ โอ้ยกไม่ไหวฮะตัวนี้ นี่ครับสำหรับทริปนี้ของการตกสปิวนะฮะ เป็นไงครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ว้า ไม่ธรรมดาเลยจริงๆใช่ไหมครับโอ้โห เยอะมากๆเลยนะฮะ โอ้โห ยกไม่ไหวเลยนะครับ นี่ฮะ ดูข้างล่างเลยฮะ เห็นไหมครับปลาโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลงานของทริปนี้นะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะน้าฟุกก็จะ พยายามจะ ไม่ให้คลิปมันยาวนะครับเพราะว่าถ้าคลิปยาวนี่มันก็ ต้องตัดเป็นหลาย PE นะฮะ กลัวแบบท่านผู้ชมแบบ อดใจรอไม่ไหวนะครับ อยากจะดูผลปลารวมของน้าฟุกว่า น้าฟุกมีผลปลารวมมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ก็เลยแบบว่า จะตัดแบบ ให้แบบสั้นที่สุดนะฮะ สังเกตเลยฮะเพราะว่าปลาช็อตบางช็อตที่น้าฟุกตกบางครั้งน้าฟุกก็จะถ่ายให้ดูแค่ประมาณ 3-4 ช็อตอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาสรุปผลงานปลารวมของเรานะฮะ ก็ผลงานวันนี้ก็ สุดยอดฮะ กับเหยื่อตัวนี้เลยนะฮะที่น้าฟุกใช้อยู่ตอนนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จรูปนะครับอันนี้ก็ผสมน้ำ ที่หมายแล้วก็ตกได้เลยนะฮะสนใจก็สามารถสั่งโดยตรงกับน้าฟุกได้เลยนะครับผมเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะลองแล้วจะติดใจฮะ สุดยอดเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ